สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็เปิดภาพของน้องๆน่ารักน่ารักภาพนี้นะครับเพื่อที่จะให้แฟนวอลเลย์บอลเตรียมความพร้อมเชียร์การแข่งขันในนัดสนามที่ 3 เจอกับทางเกาหลีใต้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นนัดที่มีโอกาสสูงมากๆที่จะเอาชนะเกาหลีใต้ได้นะครับและก็วันนี้เราก็ได้ผลการแข่งขันไปหลายคู่แล้วเหมือนกันนะครับ ฝากแฟนๆเข้าไปติดตามเพจของ Koh NSD Volleyball ด้วยนะครับทาง Facebook ก็จะอัปเดตความเคลื่อนไหวต่างๆรวมถึง วันนี้นะครับเราก็อาจจะมีการไลฟ์พูดคุยเกี่ยวกับสาวไทยของเราในขณะที่แข่งกับทางเกาหลีใต้ด้วยนะครับ เรามาติดตามผลการแข่งขันในรอบสนามที่ 3 นะครับคู่แรกที่เจอกันเมื่อวานนะครับเป็นจีนกับบราซิลนะครับซึ่งผลการแข่งขันทางบราซิลเอาชนะจีนได้ 3-2 โดยสาวจีนนะครับก็พ่ายให้กับทางบราซิลไป 2 เซตแรกก่อนที่จะฮึดสู้เอาชนะติดอีก 2 เซตนะครับแล้วก็พ่ายไปในเซตที่ 3 ก็ถือว่าน่าเสียดายมากๆแล้วก็ฟอร์มการเล่นของ 2 ทีมนะครับก็ถือว่าสูสีกันจริงๆแล้วก็เมื่อเปรียบเทียบแล้วก็วิเคราะห์เกมที่จะนัดเจอกับสาวไทยซึ่งไทยของเราก็พอที่จะสู้ทางบราซิลได้เหมือนกันรับรองสนุกแน่ๆนะครับก็ต้องมารอติดตามนะครับนั่นก็เป็นนัดที่ 3 นะครับที่ไทยจะเจอกับทางบราซิล อีกคู่หนึ่งนะครับที่แข่งตอนเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับก็คือคู่ของบัลแกเรียกับทางโดมินิกันนะครับคู่นี้ต้องบอกเลยว่าสาวไทยของเราต้องลุ้นมากๆนะครับเพราะว่าเป็นคู่ที่ลุ้นว่าทางโดมินิกันนะครับจะเป็นม้ามืดที่จะขึ้นมาสูสีหรือว่าแข่งชิงตำแหน่งในอันดับ 8 ของไทยได้หรือไม่ซึ่งปรากฏว่าทางบัลแกเรียก็จัดการทางโดมินิกันเด็ดขาดเลยนะครับ 3-0 สามารถที่จะเอาชนะโดมินิกันไปได้และก็ทำให้ทางโดมินิกันนะครับหลุดลงไปอีกซึ่งไทยเราก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายได้ง่ายขึ้นนะครับต้องขอบคุณทางบัลแกเรียมากๆนะครับที่ช่วยให้ทีมไทยของเรามีโอกาสมากขึ้นหลังจากนั้นนะครับก็คงจะเป็นฝีมือของทีมไทยของเราเองนะครับว่าจะสามารถเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายด้วยฝีมือตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งก็ตรงนั้นสำคัญกว่าที่จะ ทีมอื่นมาช่วยตัดคะแนนนะครับ ผลการแข่งขันของบัลแกเรียกับโดมินิกันนะครับก็เป็น 3-0 สกอร์ 25-15 25-13 แล้วก็ 25-21 ก็ถือว่าเป็นสกอร์ที่สาวไทยของเราสามารถที่จะทำได้นะครับเพราะว่าไทยเคยชนะบัลแกเรียมาแล้วนะครับก็ต้องมาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจสาวไทยของเรา ในวันนี้นะครับสาวไทยของเรามีนัดแข่งกับทางเกาหลีใต้เวลา 3 ทุ่มนะครับบ้านเราซึ่งก็ถ่ายทอดสดทาง GMM 25 รวมถึงช่องทางอื่นๆที่แฟนวอลเลย์บอลลงเพจต่างๆนะครับก็ติดตามได้ สำหรับการให้กำลังใจนักกีฬานะครับ สามารถให้กำลังใจในคลิปนี้รวมถึงเข้าไปให้กำลังใจในเพจของเราได้นะครับ Koh NSD Volleyball สามารถติดตามข่าวสารต่างๆได้รวมถึงให้กำลังใจนักกีฬานะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ